ขาจิ้นถึงกรี๊ดเบลล่าควงพระเอกคู่จิ้นรุ่นน้องไลฟ์สด ห่างหายกันไปนานเลยทีเดียวสำหรับอดีตคู่จิ้นจิรานีอย่างเบลล่าราณีและเจมส์ จิรายุ แต่เนื่องจากทางช่องสามหยิบเอาละครเรื่องดังในอดีตของทั้งคู่อย่างประดิวรัดดากลับมาออกอากาศอีกครั้ง เจมส์จิเบลล่าเลยถือโอกาสนี้นัดแนะกันมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆกัน ซึ่งแม้จะมีโมเมนต์ dead air ให้เห็นอยู่บ้าง เพราะไม่ได้พบได้คุยกันเลย แต่แฟนๆที่ติดตามไลฟ์สดครั้งนี้ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เคมีของจิรานียังดีงามเหมือนเดิมเป๊ะ และการไลฟ์สดคู่กันครั้งนี้ทำให้แฟนๆถึงกับกรี๊ดแตกไปตามๆกัน ซึ่งไลฟ์สดของเจมส์จิเบลล่าจะน่ารักแค่ไหน ไปชมกันเต็มๆได้ด้านล่างค่ะ